สวัสดีจ้า หลังจากที่ไปเดินงาน Bangkok Design Week กันมาเหนื่อยๆนะคะ เราก็เลยขับรถมาแถวสาทรค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ตึกสาทรธานี อยู่ชั้น จี นะคะ ติดติดกับสมาคมญี่ปุ่นแห่งประเทศไทย ชื่อร้านว่า The Japan ขายอาหารญี่ปุ่นค่ะ อาหารที่เราสั่งมาวันนี้นะ ก็จะมีกุ้งเทมปุระทอดนะคะ แล้วก็ยำปลาทูน่า ข้าวหน้าปลาดิบฮันเป๊า แล้วก็ผักดองรวมค่ะ อาหารที่นี่บอกเลยว่าอร่อยมากๆ แล้วก็ได้ feel แบบญี่ปุ่นแท้ๆนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในร้านเหมือนอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วบรรยากาศก็ดีมาก เพราะว่าแบบมันสบายๆนะคะ กินได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ครอบครัว การบริการก็ดีอีกเช่นกัน ส่วนราคาก็ไม่แพงเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเคย ถ้าเกิดใครผ่านมาแถวนี้เนี่ย ก็สามารถแวะมาได้ที่ร้าน The Japan เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูของร้าน The Japan นะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณแบบ ร้อย สองร้อย สามร้อย อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยอย่างเนี้ยปลานะคะ ถ้าเกิดเป็น à la carte ก็ สองร้อยสิบ ถ้าเป็นเซตก็ สองร้อยสามสิบ ราคาดีมากค่ะ อย่างถ้าเนี้ย ข้าวหน้าปลาดิบรวมเนี้ย บวกซุปด้วยนะ ร้อยเก้าสิบ เป็นไง ดีนะคะ ดีมากก็จะมีเมนูทุกอย่างเลย ซูชิ ซาชิมินะคะ เมนูข้าวหน้า ข้าวหน้าหมู ข้าวหน้ากุ้งเทมปุระ เมนูย่างต่างๆ เนี่ย อย่างปลาแซลมอนย่างเกลือย่างซีอิ๊ว ถ้าเกิดเป็นเซตก็ สองร้อยยี่สิบ ถ้าสั่งเป็น à la carte ก็ สองร้อย ส่วนใหญ่จะเป็นเซตเนาะ แล้วก็เมนูของทอด กุ้งเทมปุระ อะไรแบบเนี้ยนะคะ มีเมนูแกงกะหรี่ แล้วก็เมนูสุกี้กระทะร้อนด้วย เมนูพวกราเมงต่างๆ โซบะ อุด้ง แล้วก็เมนูอื่นๆ พวกผักดองรวมเนี่ยก็อร่อย แล้วก็มีเมนูของหวานค่ะ โอเคจ้า สำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านกินร้าน The Japan เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย